ากที่จะมาขายในราคานี้แต่ว่าเราขอ
ใช่
อย่าเสียงหัวดัง
จริง
แต่เราขอเหมือนโกรธเขาเลยนะ
เธอชอบเธอเป็นคนที่เสียงหัวดัง
คือเราขอโหดมาก
ใช่ พูดเลยไง
เออ
ทุกคน
แต่ไหนแต่ไรนะ
เซตเนี้ยเหมือนเป็นเซตของขวัญผมอยากจะบอกว่าช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วใคร
ก่อนคำนี้จะเกิดขึ้นนะ ก่อนจะ
ทำไมอ่ะ
ที่ถึงคนที่คุณรัก
มีคำนี้
ไม่มันจริงปะล่ะ
คุณพ่อคุณแม่ แล้วอยากจะหากระเช้าของขวัญต้องขอบคุณคุณหมอนะ
คำนี้เพิ่งดังตอนสี่ห้าเดือนนี้เอง
อะไรนะ
แต่สองคนนี้ก็ไม่สนใจ
ที่จัด
มันมัน
เราเลย
มาไม่เป็นไร
เพิ่งดัง
ให้เขาสนใจกันเอง
ด้านหน้าด้านหน้าเหมือนมันเล่นกันด้านหลัง
ให้เขาเล่นเดี๋ยวข้างหลังช่วยขายของอ่ะ
ด้านหลังอะจริงจังมากตอนเนี้ย
อ๋อ
มา
ไม่ใช่แต่เราพูดอะไรคนได้ยินว่ามันมีไมค์
ทุกคนครับเตรียมกดอีกครั้งหนึ่งคุณหมอขออีกรอบหนึ่งได้อะไรดีครับ ซัก
ราคาเดิมได้ไหมคะ
ราคาเดิมได้ไหมพี่
อยากได้ไหมอยากได้
คุณหมออ้าปากค้างเลยตอนเนี้ย
ราคาเดิม
จาก สองพันสามร้อยหกสิบ บาท
ให้อีกห้าสิบ
อีกห้าสิบมา
อ้าวงั้นขอห้าสิบบ้าน
อีกห้าสิบบ้านราคาเดิม
ขอห้าสิบบ้านแต่ทุกคนต้องแย่งกันกดนะ
ครับ
ครับ
ทุกคนได้ไปหมดเนี้ยพร้อมผ้าพันคอสวยๆนะ
ครับ
ครับ
แค่ผ้าพันคอก็คือเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้ว
จริง
ดังนั้นเหมือนได้ทั้งเซตเนี้ยฟรีไปเลย
อ่ะตะกร้าขึ้นแล้ว
ก็คือได้ทั้งความสวยได้ทั้งผ้าพันคอด้วย
มีคนกดได้
ใช่
เซตนี้จากราคาปกตินะครับผมเกือบ สองพัน กว่าบาทเลยเนาะเกือบสามพันอ่ะแต่วันนี้ห้าเก้าเก้าใครเห็นราคาไหนกดเลย
สองพันสามร้อยหกสิบบาทใช่
อ่าตอนนี้
เฮ้ยมีคนได้ห้าห้าหกเก้า
ห้าหกเก้า
อ้าว จริงเหรอ
มี
จริง
ห้าสิบเซตนะห้าสิบเซต
คูปอง
คูปองอะไรป้าวัน
กำลังจะหมดแล้วนะคะ
ช่องดาราไง
นี้
ห้าสิบเซตกำลังจะหมด
ช่องดารา
ช่องดารา
แล้วนะคะ
หมดอีกแล้ว
ไงนะ ฮะ
หมดอีกแล้วโอ
หมดแล้ว
บาส
้
ไม่ใช่เดี๋ยวนะคุณหมอ
จริงเหรอ
คุณหมอ
คะตอนนี้คนดูหมื่นสี่เลยค่ะมันไม่ได้หรอกค่ะแค่ห้าสิบ
ไม่เอาจริงๆอ่ะ
คุณหมอต้องอาจจะต้องเพิ่มอีก
คุณหมอรู้ไหมว่าถ้าแค่บิ๊กกับเบสอยู่ในไลฟ์คนดูห้าพัน อันนี้คือได้เฟิร์นกับอเล็ก
คุณหมอครับ แล้วที่สำคัญคือ
คือ
เออเออ
ถ้าวันสมมุติอะวันงานแล้วเขามาผ้าพัน
ลูกค้าไม่จ้างแล้วนั้นลูกค้าไม่จ้างละ
ไม่ละฉันนั่งพันคออยู่เนี่ย
คอแบบนี้ด้วยกัน แล้วก็มีผ้าพัน
เออ
ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
คอเป็นเครื่องประดับในงานเนี่ย คุณหมอจะมาให้แค่จำกัดไม่ได้
แหนบิ๊กแล้วเธอก็พันแน่น
โอ้
ไม่ทีมงาน
นะไม่เอาออกเลยนะ
อืม
ไม่ฉัน
บิ
ทีมงาน
สงสารสองคนนี้
๊ก
ทีมงานทุกคนทีมงาน
เธอบีบแน่น
เขา
อ๋อ
ขึ้นเรื่อยๆนะ
ต้องพันเขาต้องพันกันก่อน
อ๋อลืมลืมลืมขอโทษครับขอโทษครับลืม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 
พันอีกสักห้านาทีมันเป็นการ
อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
เออเอาให้มันหย่อนหย่อนได้
ทนนาน
มา
หน่อยเออ ฉัน
ขอ
เออ
ติดเธอแน่เลยหนักกว่าเดิม
อนุญาต ขออนุญาตนะครับผมวันนี้ราคาขึ้นหมดแล้วเหรอ
ครับผม
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
เอายังไม่ได้ขายเลย
เธอขอคุณหมอบอกว่าคนดูหมื่นจีดมันต้องเกิน
ยังไม่ได้พูดเลย
คุณหมอครับคุณหมอ
ห้าสิบแล้วล่ะมันต้องเป็นร้อยแล้วล่ะ
คุณหมอหน้าตาดีหน้าตาดีจิตใจดีขอเพิ่มได้ไหมฮะ
คนกดไม่ทัน
ถือว่าช่วย เฟิร์นเป็นสปอนเซอร์
ฮะ
อยากได้อะไรบอกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมถามก่อน
อ่ะตอนนี้อยู่ที่บอสแล้วนะ
ร้อยบ้านได้ไหม
คนเตรียมกด
ร้อยบ้านได้ไหมขอร้อยบ้าน
ร้อยบ้านร้อยบ้าน
ร้อยบ้าน
มันคุ้มมากอ่ะ
อ่า
ขอร้อยบ้าน
ขอ
อ่ะร้อย
หนึ่ง
ร้อยบ้าน
บ้านเตรียม
ร้อยเซต
ใส่ตะกร้า
กดนะมาร้อย
เขาเขา
ให้หน่อยค่ะ
เซต
เขาจะไม่เพิ่มให้แล้วนะเขาจะไม่เพิ่มให้แล้วนะ
คุณหมอเตรียมตัวนะเดี๋ยวกดพร้อมกันนะ ทุกคนเดี๋ยวพี่เล็กให้สัญญาณนะคุณหมออย่าเพิ่งปักนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
ห้า เร็วๆคุณหมอสี่เยอะๆเลยครับคุณหมอ
แบบ
สาม สองหนึ่งกดตะกร้าครับเร็วๆครับ
ไป
หนึ่งร้อยบ้านค่ะ
หนึ่งร้อยบ้าน
ขอแค่หนึ่งร้อยบ้านนะคะดังนั้นเนี่ย
ครับ
ใครอยากได้เซตนี้นะคะปกติราคา สองพันสามร้อยหกสิบ
หกสิบบาท
บาท วันนี้เหลือ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบา
และ
ท
ได้ผ้าพันคอแบบนี้ไปในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแบบฟรีๆนะคะดังนั้นเท่ากับได้เซตนี้ไปแบบ
เธอก็เอียงมาหาฉันบ้างไปฉันเมื่อยอ่ะเอา
ฟรีๆเลย
เอาเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยเขาขยับเข้าหากัน
มาเธอเอียงมาบ้าง
เออ
อืมอ่ะ
เออเธอเป็นฝ่าย
เขาหาเขาบ้าง
เข้าหาถูกต้อง
เอียงบ้างงั้นอ่ะ
แม่ไม่เห็น
แล้ว
อ๋อโอเค
หรอกนั่นอ่ะเออ
ผมบังไปก่อน
อ่ะเข้า
เอ
เอ
เลยเออ
อ
อ
ก็คือว่ามัดสันนะมัดไหม
ฉันก็เมื่อยไงถ้าฉันเมื่อกี้ฉันเป็นฝ่ายเอียงอ่ะ
อ่ะทุกคนรีบจิ้มที่ตะกร้านะคะหมดรอบนี้ไม่เติมแล้วนะ
ไม่เติมแล้วนะครับ
หมดรอบนี้จะไปสินค้าหมดจะบ้าเหรอตั้ง
อ้าว
คุณหมอ
ร้อยเซต
จริงปะเนี่ยพี่บาสปั่นปะเนี่ย อย่า
จริง
บาส
ปั่น
ปะเนี่ย
บาสจะไปโกหกโกหกบา
จริงปะเนี่ย
หมอ
สเนี่ย
จริงปะ
คบยากหรอกฉันมา
อย่าปั่นได้ปะ
จริงปะเนี่ย
แล้วรอบหนึ่ง
แล้วมันเป็นเซ็ตของขวัญนะพี่เฟิร์นมันหมดจริง
พี่บาสอย่าปั่นเดี๋ยวเอาจริงจัง
เพิ่มอีกได้ไหมคุณหมอ
คุณหมอเมื่อกี้ใส่ใส่สิบหรือเปล่าคะหนูขอถามจริงๆนะ
รอบสุดท้าย ผมว่าคุณหมอใส่แค่สอง
พี่ตกศูนย์ตัวหนึ่ง
เอาอย่างนี้
เราเป็นหมอเราต้องมีจรรยาบรรณนะ
คือตอนเนี้ย
ถูก
แม่
คะ
ต้องครับ
คือมันคนมันต้องการเยอะมันใช้ดีจริงๆว่าจะเป็นอ่าวิตามินซีเนี่ยมันมันแน่นไงตัวเนี้ยแล้ว
ครับ
ฉันขออยู่ข้างหลังดีกว่าฉันได้ตัวเล็ก
มันดัง
เอ้ยเขาขยับ
ล่าสุด
อ่ะ ตอนนี้ทุกคนเม้นต์มาว่าบิ๊กเข้าหาเบสหรือเบสเข้าหาบิ๊ก
เอ้ย ฉันฉันสอนเบสแล้วเราเป็นผู้หญิงเราช่วย
ขอ เอฟ ซี ทันเอฟ ซี ทันปะ
เข้าหาผู้ชาย
เอฟ ซี ทันไหม เอฟ ซี ทันไหม
หนูทำอย่างนั้นอยู่แล้วแม่ไม่ต้องห่วง
อันนี้หมดแล้วหรอหมดแล้วบอกหมดแล้วเตะ
หนูเป็นอย่างนั้นแล้วแม่
ขอเพิ่มได้ไหม
พูดสิ
ขอเพิ่มได้ไหมครับคุณหมอ
ขอขอเพิ่มได้ไหมแม่ขอเพิ่มได้ไหม
อ่ะ
ก็เมื่อกี้ให้บิ๊กใช่ไหมคะ
หมอ
ต่อไปให้เบสได้ไหมคะร้อยบาท
อ่ะ
เซตสุดท้ายนะคุณหมอนะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งค่ะ
เท่าที่คุณหมออยากให้ได้ ได้ไหมตอนนี้
ทุกคน
ร้อยห้าสิบได้ไหมล่ะขอเยอะกว่าบิ๊ก
เอาร้อยห้าสิบได้ไหม
หรือสองร้อย
รีบกดรีบกด
เนี่ยน้องเบสลังเล
มันคืออะไรคะเพิ่งเข้ามา
อ่ะเดี๋ยวอธิบายทีเดียวนะคะ
ร้อยห้าสิบก็ได้ค่ะ
ครับ
อืม
ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มวิตามินซีนะคะแล้วก็เซรั่มไฮยาลูรอนิกนะคะแล้วก็ตัวนี้คืออะไรอเล็ก
ครับผม ครับผม
มอยเจอไรเซอร์ครับ
อันนี้
นะครับแล้วก็มี retinol ซึ่งเฉพาะ
เบสหลุดจอเบสหลุดจอเข้ามาอีกเธอหลุดจอ
อันนี้
retinol น่ะเป็นพันแล้วนะ
กี่บาท เฉพาะเรตินอลขวดเดียวตัวนี้พันกว่าบาทนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ราคาราคา
มอยเจอไรเซอร์ สี่ร้อยเก้าสิบ
มอยเจอไรเซอร์ขวดเดียวสี่ร้อยเก้าสิบแต่เซรั่มอันนี้ขวดละสองร้อยเก้าสิบสี่ขวดเป็นเงินเท่าไหร่
เก้าสิบ สองพันสามร้อยหกสิบ บาท
แต่วันนี้เซตเนี้ยขอคุณหมอมาได้ในราคา
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วคุณหมอยังใจดีมีผ้าพันคอแบบเนี้ย เจ็ดร้อยเก้าสิบ อีก
ใช่
นี่ที่เราพันกันอยู่
ให้ฟรีทุกออเดอร์
ใช่
ไม่เห็นวะ
ก็คือ
ให้ผ้าพันคอฟรีทุกออเด
อยากเห็นลายอ่ะ
สองสามสี่
อร์
แล้วรู้ไหมทำไมต้องให้ขนาดนี้
โชว์ลายดิโชว์ลาย
คุณหมอกระซิบว่าคุณอเล็กหมออยู่ในด้อมบิ๊กเบสแล้ว
โชว์ มันสวยมาก
หมอเป็นหนึ่งในแม่ด้อม
ล่าสุดเป็นเป็นแม่ด้อมเหรอ
ไม่ต้องตกใจทำไมเขาเปย์หนักขนาดนี้
เขาเป็นแม่ด้อมมาช่วยกวดพื้นด้วยนะคะ
เขาเป็นแม่ด้อม
หมดแล้วเขาบอกหมดอีกแล้วพี่บาส
ยังยังไม่ได้ขึ้นนี่
แกล้งปะเนี่ย
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
บาสใจเย็น
อ๋อขอโทษค่ะ
แป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะเอฟซีกำลังทำเพื่อพวกเธออยู่
ยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ขึ้น พี่พี่พี่
เออ เอาตรงๆพี่เฟิร์น
และตอนนี้จะเพิ่มจะเพิ่มอีกกี่เซตนะคะ
นึกว่าพี่บาสใส่สิบ
ร้อยร้อยร้อย
ใช่
ร้อยร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบได้ได้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ได้ไหมคุณหมอมา
พวกเราเหมือนมิตรนะพวกเราเหมือนมิตรนะ
ใส่ร้อยห้าสิบค่ะ
เป็นมิตรแท้
คือใคร
พี่
ใครอยากสวยก่อนปีใหม่อยาก
คนบอกว่าใส่เป็นพันเลย
อยากสวยก่อน
ไม่ได้
ไม่ได้หมอหมอไม่ได้มีของขนาดนั้น
ปีใหม่ต้องมือเร็วต้องมือไวต้องรีบกดเลยนะครับผม
ครับ ใช่
อืม
อ่ะพร้อมไหมคะคุณหมอพร้อมที่จะ
คุณหมอพร้อมไหม
เจ๊งไปกับเราหรือเปล่า
ถ้าคุณหมอพร้อมทุกคนเตรียมกดนะ เตรียมตัวนะครับทุกท่านไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า
อ่ะ เซตนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้นแถมผ้าพันคอหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดชิ้นผ้าพันคอค้าสีให้เนาะพี่เนาะคุณหมอ
สี่ครับ
คะ
อ่าโอเค ขออีกแบบ คนมือเร็วคนมือบอล
ขอแค่ร้อยห้าสิบบ้านนะอย่าเรียกร้องอีกนะ
เอาคนมือบอล
ครับ
อย่าเรียกร้องอีก
อันนี้ย้ำเลยนะ อ่ะทุกคนเตรียมตัวนะคุณหมอพร้อมไหมครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้คุณหมอขอเช็คสต็อก
แป๊บนึงเขากำลังใส่ราคาอยู่
เขาเขากำลังใส่สต็อกให้เพิ่ม
เฮ้ยใส่สต็อก
แป๊บนึงนะคะกำลังทอผ้าอยู่ค่ะตอนนี้
โอ้โห
เอา
ผ้าไม่พอแล้วทอผ้าอยู่
คุณหมอไปทอผ้ามาก่อน
ประเด็นคือผ้าเนี่ย
ตำหูอยู่
แต่ผ้าสวยมากเลยอ่ะ
มีจำกัด
ที่หลังจะมาบิ๊กกับเบสคุณหมอต้องทอป่ะ
สวยไหม
อ๋อสีชมพูเข้ากับเสื้อเธอวันนี้เลยอ่ะ
นอกจากพันคอได้แล้วพี่อเล็ก
ยังไงครับ
นอกจากพันคอได้แล้วนะคะ
เฮ้ยเข้ากับชุดเธอวันนี้เลยอ่ะ
ยัง
มากเลยมันเป็นสีชมพูเลย
โปรโมชั่นนี้นะคะ คุณหมอแถมพันอย่างอื่นได้ด้วย
ฮะ
พันอะไรคะ
เป็นพัน
พันยังไงดีคะ
ไม่ว่าจะเป็นพันเอวอ่า
อ่า แถมไปเลยแม่
แล้วแต่คุณนะ
พร้อมยังฮะ
เดี๋ยววันนี้พี่เล็กจะพันเอวหน้าคอนเสิร์ต
เขาบอกว่าได้แล้ว
ตะกร้าขึ้นแล้วครับ
ตะกร้าขึ้นแล้ว
มา
อ่ะทุกคนให้เวลาจิ้มแค่
กดเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่งจิ้มที่ตะกร้าไป
ร้อยห้าสิบค่ะร้อยห้าสิบเซต
ร้อยห้าสิบเซตมาเลย
พวกเธออย่าพลาด พี่เฟิร์นบอกเลยว่าอย่าพลาด
จริง
รอบที่แล้วเราขายไปหลายพันขวดนะ
ใช่
สำหรับแค่เซตเดียวแต่วันเนี้ยเขาเอามาให้ในราคาที่ โอ้โห เหมือนให้ฟรี
ขวัญเนตรขายอะไร
จริง ๆ
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงให้ราคานี้เ
ขวัญเนตร ขวัญเนตร
ครับ
พราะ
ขวัญเนตร
คุณหมอเป็นด้อม
ไม่ดูละคร
รอ
อยู่
เป็นแม่ด้อม
ดูย้อนหลัง
ในด้อมอยู่ในด้อมบิ๊กเบสแล้วเ
ในนั้น ครับผม
ไม่ดูเลยนะ
ขาก็เลยให้ ดังนั้น
ใช่
ครับ
พวกเราช่วยกันสนับสนุนด้อมเรา
ครับ ครับ
ฮะแล้ว
อันนี้คือคือรอบสองแล้วที่คุณหมอมา
เมื่อยไหม
คุณหมอครับ
ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เมื่อยไหม
หมดอีกแล้วเหรอ
หมดยัง
ทุกคน
ยังยังเฮ้ยมีคนได้สี่ร้อยหกสิบ
กดช่วงเวลานี้
หมด
สี่อ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วจ้
ตะกร้าหายเขาบอกตะกร้า
ไม่
า
หาย
ฉันว่าคุณหมออ่ะ ใส่ปลอม
อุ๊ย
หมายถึงยังไง
ใส่แค่ยี่สิบ
ยัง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 อยู่ทุกคน
ตะกร้ายังขึ้นอยู่ยังไม่หมดนะคะ
คุณ
เอาเหรอ
คุณหมอเขาใส่จริงๆ
เดี๋ยวโดน
คือตอนนี้เป็น gift set นะครับผมเป็น gift set จากจีซอน
ทุกคนตอนนี้น่าจะมี
สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยหกสิบ
คูปองจากช่องดารานะคะเหลือ
ใช
สี่ร้อย
่
สี่ร้อยหกสิบ เร็วๆรีบจิ้มแล้วรีบกดที่
สี่ร้อยหกสิบ
เฮ้ยมีคนได้สามร้อยเจ็ดสิบ
ตะกร้า
เกินไป
เก้า
ได้วิซีวิซีสองชิ้นนะครับ
คุณหมอคุณหมอตกใจมาก คุณหมอบอกค่าผ้ายังไม่ได้เลย
สี่ร้อยหกสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบ ทุกคนสามร้อยเจ็ดสิบกดเผื่อเพื่อนเลย อย่ากดแค่หนึ่ง
ใช่ ฮะ
หมดเหรอ
หมด
ตะกร้ามันเด้งขึ้นได้ลงเฉยมันเด้งขึ้นได้ลงเลย
นะคะนะคะยืนยันออเดอร์นะใครได้เรายืนยันออเดอร์
อันนี้คือเป็นซีดนะครับผมใช้ยังไงบ้างครับรู้ไหมทุกคน
อ่ะ อธิบายเลย อเล็ก
อ่ะ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าทุกคน อยากจะบอกทุกคนว่า
อเล็กอธิบายสิ
สิ่งที่คุณหมอให้มาเราภูมิใจมากแล้ววันนั้นเราเจอกันในงาน
อเล็ก
บี บี
ใช่งานบีบี
ได้มีโอกาสในการใช้
ค่ะ
เออ
แล้วตอนนั้นน่ะคุณหมอนำไม่ว่าจะเป็นวิตซีและไฮยามา
แต่เฟิร์นชอบอันนี้
ทุกคน
เฟิร์นชอบพิซซี
อ่ะพี่เฟิร์นดู
ใช้ดีนะ
วิตซีเข้มข้นมาก
วิซีทำให้หน้าสว่าง
อ่ะเธอเอามือมา
อ่ะให้ดู
หน้าใสหนูก็ชอบ หนูก็ชอบรุ่นวิซี
ถูกต้องครับ และความพิเศษนะวันนั้นที่เจออ่ะ
มันบูทให้หน้าเราสว่าง
ถูกน้องเบส
ดูเข้มข้นแค่
เห็นไหม
เอ
ไหน
คุณหมอบอกว่าเป็นโดสเดียวกันกับที่เกาหลีใส่
อ อู้
ดังนั้นวันนี้ต้องบอกเลยนี่คือนวัตกรรมที่ทำไมคนเกาหลีถึงผิวดีแบบนี้คุณ
อืม
อ่า
หมอจัดเต็มเพื่อคนไทย
เหลือกี่บ้านแล้วน้องบาส
แต่ราคาจับต้องได้
แล้วเนื้อมันบางนะ
แต่ถ้าสำหรับแต่ถ้าสำหรับคนที่อยากหน้าแบบชุ่มชื้นลดริ้วรอยต้องอัน
อ่า
เอ่อ
ไฮยา
ไฮยา
ตัวไฮยา
ฮะทุกคนกระซิบบอกเหลือหกสิบบ้านสุดท้ายแล้วนะคะ
ไหน
ดังนั้นใครยังไม่กดยืนยันรีบกดยืนยันนะคะ
บอสเทตัวไฮยาให้หน่อย
หลังจากนี้ไม่มีแล้ว
โอเค
อ่ะไฮยา
หกสิบบ้าน
เราต้องเอาเนื้อกันนะ
เทใส่มือฉัน
สุดท้าย
มา
อันนี้ฮายาเบทาฮายา
ไฮยาจะเพิ่มน้ำให้กับผิวให้ชุ่มชื่น
คือ
นี่ให้ดู
ใช่แล้วก็เติมเต็มผิว
นะคะ อ่า
สำหรับใครที่มีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย อยากที่จะหน้าฟู หน้านุ่มชุ่มชื่นนะคะ
ครับ
ต้องตัวนี้
อ่ะทุกคนดู
แต่ว่าถ้าเซตเนี้ยทุกคนได้ครบหมดเลยนะ
อ่ะปกติเนี่ยหนึ่งขวดคือสองร้อยเก้าสิบนะ
ค่ะ
ใช่
ดังนั้นสองขวด
แต่วันนี้ได้สี่ขวด
สองขวดนี่คือแบบห้าร้อยเก้าสิบแล้วห้าร้อยแปดสิบ
ห้า ห้าร้อยแปดสิบ
คือแค่สองขวดอ่ะคุณก็คุ้ม
นุ่มอ่ะ นุ่มมาก
ใช้ดีมากถ้าใครมาหาเรื่องผิวหน้าคืออยากสว่างอันนี้คือเข้มข้นมากนะครับผมคุณหมอ
แล้ว ใช่
และที่สำคัญเป็นคุณหมอนะคุณหมอเป็นเจ้าของแบรนด์นะไม่โบไม่เบ้นะ
เป็นเจ้าของแบรนด์เด้อ ใช่ อืม
ใช่
แล้วได้ห้าร้อยเหรอคะ
บางคนได้สี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาท
จีซอน
ไหนใครได้เท่าไหร่ลองพิมพ์
บางคนได้ ได้สี่ร้อยหก
เม็นมาหน่อย
มาหน่อย
สิบบาทค่ะ
อืม
สิอุ้ย
ได้สองบาทค่ะ
โอ้ย
ใช่เดี๋ยวตีเลย เดี๋ยวให้กดเผื่อเลยนะ
กดตะกร้าเลยนะครับได้
ชนะ
ได้สองร้อยกว่าบาทก็มี
ตอนนี้ทุกคนเหลือแค่สามสิบออเดอร์สุดท้ายเร็วๆ
เธอชนะ เธอชนะ
โอ้โห
สามสิบออ
สามสิบออเดอร์
จากสอง
เดอร์
บ้าน
พัน
สุดท้าย
จากสองพันสามร้อยกว่าบาทเนาะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
พี่น้องวันนี้เหลือเพียงแค่ห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าได้หมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้นหกชิ้นแล้วก็ได้ผ้าพันคออีกหนึ่งผืนไปเลยค่าสีให้ครับลายให้
มีคนได้สามร้อยหก
ครับ
เลือกไม่ได้นะเพราะว่าเอาตามดวง
ครับ
อืมตามดวงตามมันแต่ว่าแต่ว่าย้ำเลยว่าสวยทุกผืน
ใช่
สวยทุกผืนอันนี้สีชมพูนะน่ารักอะสีอันเนี้ยมัน
ไม่เชื่อเราลองเปลี่ยนสีมาพันกัน
มันเข้ากับ มาลองดู
อ่ะเราเปลี่ยนสี
สีไหนก็โอเคเราสี
พี่เล็กกลางให้ดูหน่อยค่ะ ขนาดขนาดมันความความความ
โอ้โหทุกทุกคนไม่ธรรมดา
เอานี้ป่ะ
กว้างความ
นะใหญ่
เอาอันนี้ไหม
ยาวเออ
มาก อ่ะทุกคนสมมติได้ไป
อเล็กตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบบ้านแล้วนะ
ยี่สิบบ้านสุดท้าย
อุ้ย
เหลือ
ทุกคนสามารถเป็นผ้าคลุมไหล่แบบนี้ได้เลยนะสมมติเราไปดูแบบ
ผืนใหญ่นะผืนใหญ่นะ
เป็นได้หลายอย่าง
งานในวันช่วง
มันไม่เห็นลายปะ
ต้องพันถึงเห็นลาย
นั้นน่ะ พฤษภาอุ้ย
ถึงอีกถึงอีก
ทุกคนค่ะเหลือยี่สิบบ้านสุดท้ายรีบกดยืนยันออเดอร์นะคะ
อืม
ครับ
และเราจะไปสินค้าอื่นเลย
สวยมากเป็นเขาเรียกผ้าไหมไทยเหรอ
ใครที่ยังคิดอยู่หรือลังเลนะ
ผ้าผ้าพันคอผ้าไหม
บอกเลยว่าคุ้มมากจากสองพันสามร้อย
เฮ้ยอันนี้ก็สวย
อันนี้ก็สวย
จากสองพัน
สวยอ่ะ
อ่ะมีความแบบไทยๆอ่ะ
สามร้อยเหลือแค่ห้าร้อยบางคนได้ไม่ถึงห้าร้อย
จริงครับ
สวยครับ
อ่ะยี่สิบบ้าน
ราคานี้ไลฟ์นี้ไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วนะคะรีบกดเลย
ไม่มี
ครับ
ห้าเก้าเก้าบวกตัวนี้เลยผ้าพันคอไปด้วย
เซตนี้ใช้ได้หลายเดือนนะแม่ใช่ไหมหลายเดือนนะ
หลายเดือน
รายเดือน
ใช้ได้หลายเดือนนะครับ
สามเดือนขึ้นน่ะ
ใช่
ประมาณสามเดือนอยู่เพราะใช้หยดไม่ต้องหยดเยอะ
จริงได้ตั้งหก
ทาบางๆนะครับน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
หกชิ้น ดูดิเข้มข้นมากอ่ะสวย
วันนี้นะครับผมห้าเก้าเก้าเซตห้าเก้าเก้าบอกเลยว่าส่งฟรีเนาะ
ครับ
เขาบอกว่าแค่ผ้าคลุมก็เกิน
ส่ง
ก็คุมแล้วเนี่ย
คุ้ม
ใช่
เออ
ผ้าคลุมที่พี่อเล็กคลุมเห็นไหมทุกคนผืนใหญ่นะ
เกินคุ้มอ่ะ
ตอนนี้หมดยังคะเหลือ
อืม
ผ้าคลุมก็เจ็ดร้อยเก้าสิบแล้วนะ
กี่บ้านคะ
รีบกดเลยนะครับผม
แล้วเป็นผ้าไหมอย่างดีเลยอ่ะทุกคนห่มสบายไม่คันด้วยนะเนื้อผ้าดีมาก
คือวันนี้ใครที่กดคือคุ้มแล้วก็ จะแบบว่าโชคดีมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมราคานี้คือหาไม่ได้เพราะแค่รวมกันเนี่ยมันก็เกือบ สามพัน ละแต่วันนี้เหลือเพียงแค่ห้าเก้าเก้าส่งให้ฟรีห้าร้อย
ใช่
เหลือกี่บ้านนะ
เก้าสิบเก้าบาท ห้าเก้าเก้า
เน็ตช้าเหรอ
เออ
ทุกคนครับ
ตอนนี้ใกล้ยังคะ
ใครเคยใช้บันบันบีบีอ่ะใครใครได้กดไปสั่งตอนนี้ไปใช้บ้างใช้ดีมากรีวิวได้นะครับ
แตกอยู่นะ
รีวิวได้นะ
อ่า
อะไรอ่ะ
ครอบคลุมทุกปัญหาผิวเนาะตัวนี้คือ
ถ้ามันไม่มาตามมาให้แต่ฉันเข้าหาเธอ
ใช่
หกขวดเลยไม่ว่าจะเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ
โอ๊ยสู
แล้วก็
บิ๊กมันรัดคอเกิน
อ๋อเหรอโอเคอ๋อ
อุ้ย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 
เอสซีสองขวดไฮยาสองขวด
คุณบิ๊กคุณขยับเบาๆอุ้ย
อ่าแล้วก็เรตินอลอีกหนึ่งขวดเป็นหกขวดด้วยกันนะคะสำหรับเซตนี้ห้า
อ๋อ
เดี๋ยวคนก็ว่าเบสเข้าใกล้บิ๊กบิ๊ก
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า
ใช่
เป็นคนดึงนะคะเนี่ย
ทุกคนครับและตอนนี้เหลือสิบออเดอร์สุดท้ายผมอยากจะบอก
คนใครกดใส่ตะกร้าเราไม่ยืนยันไม่
อ๋อ
เออ
ได้นะคะ
เออ
อ๋อ
ใช่
ตอนนี้คนอยู่ในตะกร้าพันกว่าคนนะทุกคนต้องรีบยืนยันแข่ง
เนี่ย จะ
โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่น
กัน
โอ้โห
ข้างหน้าเขาทำอะไรน่ารักกัน
ไม่ต้องทำเกินแกล้งฉันก่อน
รังแกมาก
และวันนี้ถ้าใครได้ไป
นะ
โหดมาก
ผมอยากให้ทุกคนโพสต์ว่าคุณได้รับของขวัญจากบิ๊กเบสเพราะเนี่ยคือเซตของขวัญนะ
มันใกล้เกิน โอ้ยอีกแล้ว
ที่เขา
เธอผมฉันพังหมดละ
นำมามอบให้กับทุกท่าน
เรื่องอะไรไม่มีงานต่อให้เหรอ
ไม่มี
ฉันมีงานต่อเนาะ
ทุกคนแบบพิเศษมากๆแบบเนี้ย
ดูเนาะ คือทีนะครับพี่
นี่ผมต้องนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเซตนี้ออกแล้วนะให้กดอีกแค่สองนาทีอเล็ก
ครับ ทุกคนเร็วๆครับ
อ่ะ
อาจับเวลาเลย
สองนาที
ให้กดอีกแค่สอง
ดีกว่า
สองนาทีแล้วจะไปตัวต่อไปแล้วพี่น้องจะไป
นาที
มา
โปรต่อไปแล้วมือนี่ผู้ใดนะครับผมอยากดูแลผิวหน้าเจ้าของนี่เลยจากจีซอนจัดเซตให้เลยเป็นเซตปีใหม่
ครับ
เซตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมจากราคา สองพันสามร้อยหกสิบ
อ่ะ
นะวันนี้นะครับผมหกชิ้นนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมบวกผ้าพันคอหนึ่งผืนให้ฟรีวันนี้เหลือเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสินค้าจำนวนจำกัดและเซตนี้ปกติคือเกือบ สามพัน เพราะแล้วใครกดได้คือโชคดีห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าส่งฟรีครับ
เย้
อันนี้คือ แล้วคุณหมอนะ
เร็ว
คุณหมอนะเป็นเจ้าของแบรนด์นะหมอจำเป็นต้องเลือกแต่ของดีๆอยู่แล้วเออเพิ่นเป็นหมอเพิ่นต้องเลือกแต่ของดีๆมาให้พี่น้องให้นาพี่น้องเลือด
เร็วๆรีบเลย ใช่ จริงครับ
อืม
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยกดไปได้เลยค่ะ แล้วกดบางคนกดใส่ตะกร้าแล้ว แต่ยังไม่กดยืนยัน
อ่า ครับ
ดังนั้นให้เวลาอีกสองนาทีในการกดยืนยันแล้วเราจะเอาสินค้าตัวนี้ลงเลย
ใช่ ครับ
ทุกคนตอนนี้เหลือแค่นาทีครึ่งนะ
อืม
ทุกคนวันนี้อย่างที่บอกว่าทำไมเขาให้เยอะขนาดนี้เพราะคุณหมออยู่ในด้อมคุณหมอเข้าใจว่าด้อมต้องการอะไร
อันนี้ก็คุมแล้วนี่ได้นี่ขวดเดียวคุมแล้ว
ทอมต้องการให้เบสกับบิ๊กพันคอตรงนี้
ขวดเดียวก็คุ้มแล้ว
แล้วต้องขอบคุณคุณหมอที่เอาผ้าพันคอมาเพราะทำให้เขาใกล้กันกว่าเดิม
ตลอด
ทุกคนค่ะเหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายครับทุกคนครับ
ใครที่กดไว้แล้ว ใครที่กดไว้แล้ว
โอ้ย
ครับ
ให้รีบกดยืนยันเลย
ครับผม
ใครที่กดไว้แล้วให้รีบกดยืนยันตอนนี้เลย
และขอย้ำทุกคนทุกผืนที่อยู่ตรงเนี้ยอาจจะเป็นของคุณที่ส่ง
ครับ
อืมครับผม
ไปและถ้าคุณได้ผืนนี้ที่เขาคุมด้วยกันนะ
อืม
เฮ้ย
เออ ถ้าได้ผืนนี้อะเนาะ กับสีชมพูเมื่อกี้อะ
วาย
จริงๆแล้วเ
เหลือห้าบ้าน
ไม่งั้นเราต้องห่ม
หลือห้าบ้านเหลือห้าบ้าน
ห้าบ้าน
ห้าบ้านสุดท้าย
เหลือห้าบ้านรีบกดเลยนะราคาพิเศษเลย
ใครกดทันก็คือได้ผ้าพันคอ
อืม
ใช่
ถ้าใครกดไม่ทันก็คือไม่มีผ้าพันคอแล้ว
ไม่มีแล้ว
ห้าเก้าเก้าราคาสุดพิเศษเลยพี่น้องจากสองสาม สองสามหกศูนย์มันบอ
ถูกครับ
มือนี่หาเก้าเก้าได้วิตามินซีแบบตัวดังเลยพี่น้องเอาไปท่านาเด้อ
ครับ
ทาดีมากเข้มข้นมากน้องสีส้มคือบอกเลยว่า
ครับ
นี
เอ
ฉันชอบ่สีส้มมาก
อทุกคนดู
นี่เธอขยับมืออะคอฉันยิ่งเสย
บิ๊กอย่างวันนี้ฉันว่าเธอไม่ไม่ใช้หรอกมั้งฉันจะเอากลับบ้านละ
ครับ
ใช่หรอ
ใช้ก่อนแต่งหน้ามันเลิศแม่
คุณหมอไม่ต้องเอากลับบ้านนะคะ
โอ้ย
แล้วเวลาแต่งฮะ
ตัววิซีใช้ก่อนแต่งหน้า
คุณหมอไม่ต้องเอากลับบ้านนะคะ
อุ้ย
มันเลิศ
แล้วเวลาแต่งหน้านะติดทนนานดีมากอีพวกอย่างเงี้ย
เหมือนตอนเนี้ยกำลังจมน้ำอ่ะ
คำสารภาพจากช่างแต่งหน้าเรานะว่าผู้ใหญ่ใช้วิซีตัวนี้
วู วูวู มันกำลังว่ายน้ำอ่ะแล้วหาอากาศหายใจอ่ะ
ลงก่อนแต่งหน้า
บิ๊กหมด
ฮะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไม่เพิ่มด้วย
คุณหมอหมดแล้วเหรอคุณหมอ
เย้หมดแล้ว
ไม่เพิ่มด้วย
คุณหมอด
ขีอพักก่อนได้ไหมขอพักก่อน
อ่ะ
ๆได้ได้อ่ะโอ
ขอหายใจก่อน
บิ๊ก
เค
อยากถามอย่างนี้ว่า
อะไรครับแม่
ครับผม
รัดเขาแน่น
ใครงบน้อย
อ่า
ใครงบน้อยให้
เม้นมาหน่อย
ให้พิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมาได้ไหม
ครับผม
ใครงบน้อยให้พิมพ์เลขหนึ่งวันเนี้ย
ใช่
จะเอาสินค้าของคุณหมอในราคางบน้อยมาก ๆ มาให้
มาให้
แล้วคุณหมอกระซิบด้วยนะว่าตั้งใจ
มีหลักสิบเหรอแม่
หลักสิบสิ
มาเอ้า
งบน้อยที่ไม่แปลว่าไม่ถึง
เอาดีๆ
ระดับเราแล้วนะขายได้แค่ราคา
ร้อยนะ
เอาอย่างนี้
แมสเนี่ยแหละ
ขอคนงบน้อยแต่อยากสวย
อ่ะ
เออ
งบน้อยที่ไม่แปลว่าไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยได้ไหม
งบน้อยอยากสวย
ได้
ก็วันนี้เจ้าของแบรนด์
เดี๋ยวก่อนถามคุณหมอ
เจ้า
กูไม่ถาม
ไม่ถึง
คุณหมอมาเห็นหน้าแม่เฟิร์นก็คือร้องไห้แล้ว
ขอไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทอ่ะ
คุณหมอร้องไห้แล้ว
ร้อง
วันนี้คุณหมอมาเห็นหน้าแม่เฟิร์นก็คือร้องไห้
ขอ
ไม่ตอนแรกคุณหมอบอกว่าค่าตัวไม่เปิดเท่าไหร่ไม่เอา
แล้ว
เออเราจะ
เออ
เดี๋ยวเอามาลดมาลดให้
มา อาจจะมาลดให้
อ่า เอาอย่างนี้เป็นเป็นโปรแบบว่าสำหรับคนที่งบน้อยราคาแบบ
ครับ
ไม่ถึงหนึ่งร้อยได้ไหม
พิเศษ
ไม่ถึงหลักร้อยอ่ะ
ก็ ก็รอดูจะได้หรือเปล่าเพราะว่า
อ่ะให้คุณหมอพยักหน้าว่าได้ไหม
เราต้องได้เราไปช่องดาราเรามีคูปอง
ค่ะ
ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
ได้ไหมคะคุณหมอขอไม่ถึงหนึ่งร้อยขอแบงค์แดงมีทอน
ขอไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะ
อ่า อ่า
ค่ะแม่ดอมแบบนี้ก็ต้องได้สิ
เอ
แม่ดอม
อแม่ด้อม
แม่ดอม
อ่ะ
อ่ะทุกคนมาท้าทายระบบคุณหมอดีกว่าตัวต่อมาอะไรดีครับคุณหมอ
แม่ด้อมอยู่หลังกล้อง
วิตซีเลยค่ะตัวขาย
วิตามินซี
ใช่ตัวนี้ขายดีสุด
อ่ะ
ทุกคนตัวเนี้ยขายได้
มา
อันที่แกะไปแล้วอะ
เป็นล้านขวดเลยนะ
เอาที่แกะเดี๋ยวนี้
และที่สำคัญคือวันนั้นน่ะงาน บี บี พี่เล็กได้มีโอกาสเอากลับบ้าน
ไม่เอานี้ออกไปก่อน เอานี้เอา
แล้ววันนี้รู้ว่าคุณหมอจะมาเลยตั้งใจมาเลยจากราคาเปิดตัวอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาท
ครับ ครับ
คุณหมอรับปากเรานะ
ครับ
ว่าจะให้ราคาน่ารัก
คุณหมอมานี่ก่อนมาอย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่ง
อ่าฮะ
มาทามือฉันไหมนะ
เราต้องให้
ดูสิเข้มข้นมาก
ด้อมหรือ เอฟ ซี ทุกคนหลักฐานเหมือนที่อัดคลิปฉันลง
เอาเมื่อกี้หลักฐานแล้วนะ
สีข้นมากเข้มข้นมาก
คุณหมอออกไปเลยค่ะ
คุณหมอ
เซ
คุณ
มายืนยันกับพวกเรา
รั่มวิซี
หมอออกค่ะ คุณหมอ
ทุกคน
หมอมาเอง
หมอมาเอง
ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาไม่ให้เรา
อ่ะ
เราต้องบังคับเขาอะเล็ก
ครับและตอนนี้คุณหมอสวยมาก
เห็นไหม
กูไม่กล้าเข้าด้วยเลย
คุณหมอมาตรงนี้เลย
เนื้อมันเข้มข้นมาก
มาแทนหุ่นตัวนี้เลยเพราะว่าผ้าพันคอหมดแล้ว
ตัวนี้ทำให้หน้าสว่างใสนะทุกคัน
อ่ะปรบมือต้อนรับคุณหมอด้วยคร บเจ้าของแบร
เย
นด์
สวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกคน
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
สวัสดี
หมอ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้ไหมว่าสิ่งแรกที่หนูเจอคุณหมอ
เราจะเอาคุณหมอออกมาแล้วเราจะกดราคาเขา
เออมากดดันด้านหน้าด้านหน้าไหล
หนูหนู
กดดัน
หนูบอกคุณหมอว่าหนูจำคุณหมอได้ เพราะว่าที่คลินิกมี
อืม
หมอหลอก
มีหมอหล่อ
อ่าอย่าพึ่ง
ใช่ไหมคะวันนั้นที่บอก ไม่ มันแค่ประโยคบอกเล่าเข้าใจปะ
อ๋อ แล้ว
หมอพูดไม่ใช่เราพูด
ประโยคพูด
แล้วไอ้ทักหมอหลอดเนี่ยคือวันนี้สี่รอบแล้วนะ
ประโยคบอกเล่าเฉยๆอะ
เออ
จำได้แม่นมากอันอื่นลืมหมด
ไม่ใช่หมอพูด
อ๋อเหรออ๋อหมอพูดอ๋อโอเค
เธอเคลียร์กับหมอเอง
อ๋อ
ใช่ ถ้าทุกคนจำได้ว่าจะมีคุณหมอท่านหนึ่งมาแล้วบอกว่าเนี่ยน้องเบสไปทำฟันไหมหมอหล่อ
เนี่ยห้ารอบ
เดี๋ยวก่อนทำไมตอนนี้บรรยากาศดูเหมือนเย็น
ห้ารอบพูดห้ารอบแล้ว
ห้านะอันนี้ครั้งที่
ๆดูเหมือนอยู่เมือง
พูดไม่ได้เห
ห้าแล้วนะ
หิมะ
รอ
ไม่ได้
ก็คือวันนี้
ครับมา
ปกติแล้วเนี่ยตัว G ซัน วิซี First Care Serum เนี่ย
ครับ
ตัวเนี้ยคุณหมอขายเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ปกติขวดละสองร้อยเก้าสิบครับ
มันข้นมากเลยอ่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาท
ครับ